สวัสดีค่ะ เช็คดวงกับกุ้งกี๋นะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลัคนาราศีนะคะ เป็นการทำนายแบบ General reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด ดังนั้นจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ว่ากันนะคะอ่าแล้วถ้าดูเราชอบแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ฝากไว้สุดท้ายก่อนการรับชม ไม่ว่าคำทำนายครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไร โชคชะตาสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง เราดีดีกว่าดวงดีเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนกันยายนนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สับไพ่ก่อนเลย มาดูกันทีละตำแหน่งเลยนะคะ ทีละใบก่อนเลยนะคะ หน้าที่การงาน อืม ต้องอย่างนี้สิ การเงินภาพรวมนะคะ ความรักล่ะ โอ้ แล้วก็อันนี้สุขภาพของตัวคุณนะคะ เดือนนี้เดือนกันยา บุตรบริวาร สุดท้ายนะคะ โชคลาภแล้วก็ connection นะคะ โชคลาภความช่วยเหลือ connection นะคะ ก็อ่ะครบเรียบร้อยทุกตำแหน่งแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ภาพรวมที่กุ้งเห็นนะคะ ช่วงนี้มันเป็นเดือนนี้นะคะ เดือนกันยายนของชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไร คือคุณไม่คิดมากอ่ะ คือคุณจะปล่อยนะ มันมีถามว่ามันมีเรื่องให้คิดมากไหมก็มีนะ แต่เหมือนกับว่าคุณก็เอาโอเค อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด มันเกิดแล้วเดี๋ยวฉันก็แก้ไปตามหน้างานละกัน มันจะยังไงก็ช่าง มันจะแบบ คือไม่ซีเรียสนะคะ ปล่อยไปเรื่อยๆสบายๆนะ ที่ตอบแบบนี้ เพราะว่านี่เลยนะคะ ก็คือสนุกสนานเต็มที่แหละ ถามว่าดีไหม มันในแง่ดีนะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่คิด ไม่คิดมาก ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่กังวล แน่นอนคุณจะไม่ปวดหัว ไม่ไมเกรนขึ้น แต่ว่าในข้อเสียเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแบบว่า ตรงที่บางทีอะค่ะ เราขาดการวางแผนในการแก้ปัญหาใช่ไหมนะ ขาดการวางแผนการแก้ปัญหาระยะยาว แล้วก็อาศัยว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉย ไปซะอย่างเดียว ทีนี้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้แก้ได้ดี หรือว่าแก้ได้สมบูรณ์ หรือว่าถูกจุดนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเนาะว่ามันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แค่มันปัญหามันจบมันผ่านก็โอเคนะคะ โดยภาพรวมที่เห็นอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูทีละตำแหน่งนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ หน้าที่การงานนะคะ สถานการณ์งานปัจจุบันคุณเนี่ยกุ้งว่านะ เดือนนี้คุณจะมีงานเข้าค่อนข้างเยอะนะคะ ลักษณะคือจะมีงานเข้ามีงานหลายอย่างที่แบบว่าจะต้องทำต้องรับผิดชอบ แล้วลักษณะที่กุ้งเห็นนะคะ มันค่อนข้างจะ มีความกด <laughs> มีความกดดันในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะได้รับความกดดันมาจาก ปัจจัยภายนอกก็คืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าสังคมที่แวดล้อมอยู่หรือว่าอาจจะเป็น หัวหน้างานก็ได้นะคะ กุ้งมองว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะต้องแบบว่าทำหรือว่าต้องแข่งต้องแข่งขันกับใครเพื่อให้ฉันได้เพื่อให้เราได้เพื่อให้เรามีเนี่ยค่ะลักษณะมันเป็นแบบนั้น ทีนี้พอมันเครียดมันกดดันมากๆเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่อย่างที่บอกเลยเนาะเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่อนค่อนข้างที่จะดีต้องเก่งเลยล่ะเดือนนี้นะคะ จะต้องไหวพริบปฏิภาณมาเลยนะคะ แต่ถามว่ามันเป็นปัญหาปัญหาไหมฉันสามารถรับมือได้ไหมแก้ปัญหาได้ไหมกุ้งมองว่าคุณแก้ได้นะคะ และวิธีการแก้ปัญหาของคุณคือคุณเข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหาคนที่จะสามารถแนะนำได้หรือว่าผู้รู้กูรูที่จะให้เขาเรียกว่าคำแนะนำหรือว่าไอเดียให้กับคุณได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งดีไหมกุ้งบอกเลยนะว่าดี แล้วก็มาถูกทางคุณทำถูกแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะคะ ถ้า คือบางอย่างมันก็เกินความสามารถของตัวเราเนาะ อาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่ของเรา อาจจะด้วยวุฒิภาวะอะไรของเราด้วยแหละนะคะ แต่ว่าการที่คุณเข้าหาผู้ใหญ่นี้ confirm เลยค่ะว่าดีมากนะคะ แล้วก็อ่ะอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ จะให้ความรู้หรือว่าจะให้ไอเดียหรือว่าจะมีหนทางช่วยเหลือคุณนะคะอ่ะแนะนำอย่างนี้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินนี้ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ค่อนข้างที่จะต้องจัดสรรให้ดีนะคะ การเงินกุ้งว่านะมันมันเหมือนกับว่ารายรับเนี่ยค่ะไม่ค่อยเข้านะ รายรับไม่ค่อยเข้า คุณอาจจะต้องดึงเงินเก็บหรือว่าดึงเงินเก่าพวกนี้ค่ะ ออกมาใช้ ตรงนี้อาจจะเป็นเหตุให้คุณนะคะ อ่าอย่างที่กุ้งบอกนะ มันจะต้องในเรื่องของการงานมันอาจจะมีเหตุหรือมีความกดดันอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุให้คุณที่จะต้อง active หรือว่ามีความกดดันอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ รายรับไม่เข้าถ้าเขาเรียกว่ารายรับไม่เข้าตามแผนนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องดึงเงินเก่าดึงเงินเก็บมาให้มาใช้นะคะ ส่วนรายจ่ายเนี่ยมันก็เขาเรียกมันอยู่ในวงจำกัดหรือยังว่ายังเป็นวงแคบๆอยู่นะคะ รายจ่ายเนี่ยก็มองว่ามันจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับ ในอดีตที่ผ่านมา ในอดีตนะคะ คุณอาจจะมีการวางแผนทำธุรกรรมหรือว่าซื้ออะไรหรือว่าทำอะไรไว้สักอย่างนึงค่ะ ซึ่งมันไม่ได้จบ มันเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะคะ เดือนนี้ณปัจจุบันนี้คุณก็ยังคงต้องรับผิดชอบมันอยู่นะคะ ตรงนี้แหละที่จะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณต้องดึงเงินเก่าดึงเงินเก็บขึ้นมาใช้นะคะ และที่สำคัญต้องวางแผนให้ดีนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมันเหมือนมันแก้ปัญหาวนไปอะค่ะ แล้วเป็นปัญหาเรื้อรังที่อาจจะต่อเนื่องยาวไปจนถึงเดือนหน้าหรือว่า อ่ะเดือนหน้านะ กุ้งว่าปัญหานี้ก็จะยังคงอยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะคะ ถ้าจะดึงเงินเก่ามา ถ้าจะดึงเงินเก็บมา ต้องเขาเรียกว่ายังไงก็ต้องเหลือเซฟให้ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเนาะในช่วงแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้เงินสำรองที่เป็นเงินสดและสามารถใช้จ่ายได้คือดีที่สุดนะ ฝากกันไว้แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ตัวคุณเนี่ยกุ้งมองว่าเดือนนี้นะความรักไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะสำหรับราศีกรกฎ คนมีคู่นะคะคนมีคู่ก็จะรู้สึกว่า คุยกันไม่ค่อยได้นะ คุยกันไม่ค่อยได้ รู้สึกว่ามันเหมือนความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ ตัวคุณกุ้งรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันมีเขาเรียก มี feel ที่แบบ อ่า อย่างที่เขาชอบพูดกันจะกลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง มันอยู่แบบก้ำกึ่งตรงกลางเนี้ยค่ะ กุ้งเลยมองว่ามันเหมือนกับว่านะ ไม่ค่อยคุยกัน คนนึงอยากคุย แต่คนนึงไม่อยากคุย หรือพอมันได้คุยกันแล้วอะค่ะ กุ้งมองว่ามันจะมีเรื่องที่แบบว่าเหมือนคุยแล้วหาข้อสรุปไม่ได้ แล้วก็ไอเดียหรือความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะคะ ก็คำแนะนำง่ายๆเลยนะคะ บางทีเราอาจจะต้องเปิดใจนะคะ เพราะว่าคนเราคบกันนะคะ หนึ่งคน ต่างคนก็ต่างที่มานะคะ ต่างการเลี้ยงดู ต่างเขาเรียกประสบการณ์ในชีวิตมันก็ต่างกันนะคะ แต่วันหนึ่งเราได้มาเจอกันและได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ การค่อยๆปรับค่อยๆจูนเปิดใจคุยกันนะคะ อันนี้จะทำให้เราอะค่ะ ปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าหาเพียงอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้เคลียร์ตัวเองแบบว่าเออ โอเพนจริงๆให้เขาเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นการที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งพยายามมากเกินไป มากจนบางทีอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งค่ะจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันมีค่าไหมเอ๊ะมันโอเคหรือเปล่านะคะ คือมันอาจจะดูดี หมายถึงว่ามันอาจจะดูดีสิ่งที่เขาทำอ่ะดีในสายตาเราถูกใจถูกอกถูกใจเรา แต่ในทางกลับกันนะคะเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกภูมิใจในความเป็นตัวเขานะ ในระยะยาวค่ะ ความภูมิใจในตัวเองมันจะลดน้อยลงนะคะ ส่วนในเรื่องของคนโสดนะคะ กุ้งมองว่าก็มีคนเข้ามาแหละ เข้ามาพูดคุยทำความรู้จักกับคุณนะคะ แต่ว่ายังไม่เป๊กกันเท่าไหร่ ยังรู้สึกว่าไม่ใช่นะคะทำความรู้จักได้ไหม ก็ลองเปิดใจดูแล้วกัน เพราะไพ่ก็แนะนำในเรื่องของการเปิดใจนะคะ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คือทุกคนอะนะ โตจนป่านนี้ละ โตจนอายุเท่านี้แล้วค่ะ มันทุกคนมันมีสตอรี่เบื้องหลังมาด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่อยู่ที่ว่า เราจะจับเอามันมาเป็นประเด็นหรือเปล่า เราจะจับมันเอามาแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าณตอนนี้ไม่เสียหายที่จะเปิดใจคุยกัน อ่ะ ละกันตามนะประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพกุ้งก็แนะนำว่า ในช่วงที่ผ่านมานะคะ สุขภาพอันนี้มองเป็นในเรื่องของทั้งกายทั้งใจนะ คือ กุ้งมองว่าสุขภาพตัวคุณเนี่ยค่ะ จะมีปัญหาไหม ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของความที่เรารู้สึกว่ามัน เขาเรียกอาจจะขาดแรงบันดาลใจนะจิตใจตัวเราเองค่ะเราจะรู้สึกว่ามันเต็มหรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันโอเคหรือเปล่ามันเหมือนกับว่าเราได้กลับมาคิดทบทวนกับเรื่องราวกับอะไรที่มันเป็นของตัวเองมากขึ้นนะคะเขาเรียกว่ามันเหมือนความคิดความรู้สึกที่มันสุกงอมเต็มที่อะค่ะบางเรื่องบางอย่างคุณจะปล่อยได้มากขึ้นแต่มันเป็นแบบสุดขั้วไงบางเรื่องก็ปล่อยเลย ไม่คิดมากอะไรจะกระทบอะไรจะเป็นยังไงก็ช่างนะคะส่วนบางเรื่องก็แบบว่าหนักตึงเต็มที่กับมันไปเลยนะคะอย่างที่บอกนะว่าตั้งแต่แรกเลยว่ามันเหมือนกับว่าคือคือคุณไม่ค่อยซีเรียสไงไม่เครียดปล่อยมันเต็มที่อะไรจะเกิดก็ตามนั้นเดี๋ยวฉันแก้ปัญหาไปนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะว่าถ้าเกิดปล่อยไปเรื่อยๆนะคะคุณอาจจะต้อง คือกุ้งว่าช่วงปลายเดือนอ่ะคุณจะต้องเปลี่ยนโหมดตัวเองเข้ามาสู่โหมดที่แบบจริงจังซีเรียสนะจริงจังซีเรียสแล้วก็เหมือนกับว่าคาดหวังผล อะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่ง มันจะมีส่งผลกับปัญหาสุขภาพของคุณคือในเรื่องของความคิดนะที่จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรา กดดันตัวเองมากไปหรือเปล่าเราโอเคกับตัวเองไหมอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพกายนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินหกล้มสะดุดหรือว่าเตะอะไรสักอย่างนะคะอะไรที่เกี่ยวกับช่วงเท้านะอ่ะไพ่มันประมาณนี้นะคะอะไรที่เกี่ยวกับช่วงเท้าของคุณช่วงล่างนะคะก็ให้ระมัดระวังว่าอาจจะโดนกระแทกหรือเดินเตะเดินชนขอบประตูตู้อะไรพวกนี้นะคะหรือว่าระวังลื่นหกล้มนะลื่นแบบว่าก้าวเท้าก้าวพลาดอะไรประมาณนี้นะคะเรื่องของสุขภาพหนักหนาไหมกุ้งมองว่าไม่ได้หนักหนานะแต่ว่าก็อาจจะแบบเจ็บอยู่เหมือนกันอาจจะเจ็บแล้วแบบว่าทำอะไรจากที่กลายเป็นคนแอคทีฟเคยออกกำลังกายได้ก็อาจจะต้องหยุดพักอะไรประมาณนี้นะคะถึงขั้นเลือดตกเลือดตกยางออกไหมไม่ได้เห็นแบบนั้นนะแต่ว่าถึงขั้นต้องหยุดพักเหมือนกันนะคะส่วนบุตรหลานนะคะบุตรหลานบริวารที่ด้อยกว่าบุตรของคุณนะคะก็เป็นเด็กดีค่ะแต่ว่าเขาจะค่อนข้างที่จะมีไอเดียหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะทำอะไรใดๆคล้ายๆกับว่าอยากจะทำอะไรให้มันรู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับหรือว่าให้พ่อแม่ให้ครอบครัวให้พี่น้องเนี่ยค่ะในครอบครัวได้เห็นผลงานหรือว่าความสามารถอะไรของเขาเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับนะคะดีไหมกุ้งมองว่าเป็นที่เรื่องที่ดีนะคะแนะนำเขาเรียกว่าจะมีความสามารถหรือว่ากล้าคิดกล้าทำกล้าโชว์นะมีความมั่นใจอะไรมากขึ้นนะคะคุณนะคะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ปกครองอยู่ดูอยู่นะคะก็อยากจะให้แนะนำให้ส่งเสริมนะคะเด็กๆมีเรื่องหรือว่ามีไอเดียอะไรมาปรึกษานี่ค่ะไม่อยากให้สกัดดาวรุ่งนะคะไม่อยากให้ดับฝันเขาลองฟังก่อน ลองเขาเรียกว่า consult หรือว่าให้คำแนะนำอะไรนี้ กุ้งว่ามันไปได้ดีเลยแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของบริวารเนี่ยค่ะ บริวารเนี่ยกุ้งรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะมอบหมายงานหรือว่าให้แผนงานอะไรกับเขาไป แล้วมันเหมือนกับว่าอาจจะยากไปนิดนึง หรือว่าอาจจะแบบเราให้ goal เขาไปอย่างเดียว ให้เป้าหมายให้ target หรือว่าให้สิ่งที่เราอยากได้อะผลลัพธ์สุดท้ายมาอย่างเดียว ซึ่งบางทีค่ะ เราลืมมองไปว่าระหว่างทางเนี้ยหรือว่าวิธีการเนี่ยลูกน้องเราอะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะมองก็ได้ คุณอาจจะรู้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ากุ้งอยากให้เพิ่มเรื่องของการติดตามผล เรื่องของการเข้าไป consult หรือว่าดูแลหรือว่าสอบถามอะไรพวกนี้นะคะ เพราะลักษณะก็คือเหมือนกับว่า คือเขาทำให้คุณได้แหละ เขาก็อยากทำให้คุณตามแผนตามเป้าที่คุณตั้งไว้นะ แต่ว่า สิ่งที่กุ้งรับรู้เนี่ยค่ะ มันเป็น feel ที่แบบว่าเหมือนเขารู้สึกว่า แล้วฉันจะทำยังไง ฉันจะไปยังไง มันเหมือนกับว่ามีเป้าหมายแต่ไม่ได้บอกวิธีการว่าต้องทำแบบไหนนะคะ ในไอเดียคุณในความคิดคุณ คุณอาจจะแบบว่าอยากจะสร้างลูกน้อง อยากจะปั้นลูกน้องให้เขาแบบว่า คิดเองทำเองได้ จะได้เก่งเลยค่ะ แต่บางทีอะค่ะ มันอาจจะต้องมีแบบ เขาเรียกว่าเหมือนสมัยเด็กๆเนาะที่เรา หัดเขียนกอไก่ขอไข่เนี่ยค่ะ บางทีมันต้องมีเส้นปะนะคะ มีรอยประ มีอะไรนำทางให้เราเดินตามบ้างนะคะ การที่แบบว่ามาแบบโล่งๆเปล่าๆเลยในงานใหม่ๆ หรือว่าในหน้าที่ใหม่ๆเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องยากที่เขาจะต้องคิดไอเดียของตัวเองออกมาทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงก็แนะนำแล้วกันว่าอาจจะต้องเข้าไป คลุกคลีตีวงในหรือว่าให้เขาเรียกให้ไอเดียหรือว่าติดตามกันนิดนึงนะคะ มันจะสมบูรณ์กันมากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังงานที่คุณอยากจะได้นะคะ อันนี้พูดทั้ง เรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภตัวนี้กุ้งมองว่ามันเป็น โชคลาภและก็ connection connection การส่งเสริมอะไรพวกนี้นะคะ กุ้งมองเป็นสองมุมนะ สิ่งที่เห็นนะคะ กุ้งมองว่าในเรื่องของ connection ของคุณจะได้นะ เดือนนี้ค่ะ โชคลาภของคุณจะมาจาก connection แต่สำคัญตรงที่คุณจะต้องนำพาตัวเองออกไปนะนิดนึง ตอนนี้กุ้งมองว่าคุณอยู่ใน safe zone เดิมๆ ทำอะไรเหมือนเดิม กินข้าวเหมือนเดิม หมายถึงว่า ร้านประจำร้านเดิมๆ สั่งอาหารอะไรก็เหมือนเดิม เหมือนชีวิตไม่ได้มีอะไรที่แหกกฎมากไปกว่าเดิมเนี่ยค่ะ หรือ pattern เดิมๆ รูปแบบเดิมๆ ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ ดังนั้นนะคะ connection ของคุณจะมา ความช่วยเหลือของคุณจะมาจากการที่คุณนะคะ กล้าที่จะลองทำอะไรบางอย่าง หรือว่ากล้าที่จะแบบ อลองเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเองดูอะค่ะ แล้วจะมีคนมาช่วยเหลือหรือว่าให้การ support นะ หรือว่าเขาเรียกช่วยเหลือ support ให้ไอเดียคอยสนับสนุนอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งอาจจะได้ร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนหรือว่าเขาเรียก คือแค่คุณน่ะก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเองสักนิดหนึ่งหรือทำอะไรที่มัน คุณอาจจะมีแผนอยู่แล้วก็ได้ แต่คุณไม่กล้าที่จะแบบ เอ๊ะ ฉันจะทำดีไหม ถ้าทำแล้วมันจะโอเคไหม มันจะรุ่งไหม มันจะใช่ไหม ไม่ แนะนำเลยนะคะ ทำในสิ่งที่คุณคิดเนี่ยค่ะ ลงมือเลย ทำเลย แล้วเดี๋ยวมันจะมีระหว่างทางเนี่ยค่ะ มันจะมี connection เข้ามาช่วยเหลือคนคุณเองนะ จะมีคนเข้ามาแนะนำคุณ support คุณช่วยเหลือคุณ และที่สำคัญคือมันเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากนะคะ แนะนำว่าจะต้องลุยจะต้องทำนะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยค่ะ กุ้งโชคลาภที่เป็นเงินทองแบบลาภลอยนะ กุ้งไม่ได้เห็นว่าเป็นแบบนั้นนะคะ ลักษณะมันจะมาเป็นโชคลาภจากการทำงาน จาก connection จากความช่วยเหลืออะไรพวกนี้มากกว่าทำนองนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่า Magic Coin ของเรามีคำแนะนำพิเศษอะไรให้คุณอีกบ้างนะ หยิบมาประมาณนี้นะคะ ก็ได้มา ห้า อันนะคะ อู้ Infinity แล้วก็ เป็นเทพหมดเลยนะ Infinity สอง อันนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้พระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็พระแม่อุมา แล้วก็เป็นพระพิฆเนศนะคะ ห้า อันนะคะ เลขห้าเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะต้องมีการวางแผนหรือว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเดือนนี้คุณอยากได้อะไร เดือนนี้คุณอยากทำอะไร หรือว่าอยาก achieve target อะไรที่มันแบบสักเรื่องสักอย่างหนึ่งค่ะ ตั้งเป้าหมายไปเลยว่าฉันจะทำอันนี้ ฉันจะเอาแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตแบบว่า เดือนนี้คือเลื่อนลอยอะไรจะเกิดก็ปล่อยมัน ฉันสนุกสนานเฮฮา อะไรมันจะยังไงก็ช่าง เกิดปัญหาเดี๋ยวค่อยแก้นะคะ คุณจะไม่ได้อะไรสักอย่าง คุณจะต้องทำงานวนไปวนมาหรือว่าต้องเขาเรียกคล้ายๆกับวนลูปเดิมอยู่ตลอดเวลานะคะ Infinity ขึ้นสองอันเลยนะ วนไปวนมา ซึ่งจริงๆแล้วมันดีไหมอะถ้ามันทำเรื่องที่ดีอะหมายถึงว่าถ้าเรื่องนั้นมาส่งผลให้ชีวิตของเรามันดีขึ้น มัน step up ขึ้นมันก็โอเคนะ แต่ถ้ามันวนลูปในเรื่องของการเงินแบบนี้ล่ะนะ ที่มันจะแบบฝืดเคือง รายได้ไม่เข้า จนต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้อยู่ประจำนะคะ กุ้งว่ามันก็ไม่ work เท่าไหร่นะ แล้วก็ใครที่บูชาพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระพิฆเนศอยู่นะคะ ก็อาจจะต้อง ขอพรท่านก็ได้นะ หรือว่าเสริมในเรื่องนี้นะคะ ก็คืออาจจะต้องแบบ จริงๆอะความสำเร็จมันมารอคุณอยู่นะนะ พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จมันมาเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้อง action นิดหนึ่งนะคะ นะ แล้วก็บอกได้เลยว่าจะต้อง action แบบจริงเต็มที่จริงจังนะคะ เพราะว่าพระพระแม่ขึ้นสองอย่างสององค์เลยเนี่ย กุ้งอะมองว่า เปรียบเทียบเลยนะคือพอเห็นแบบแรกความรู้สึกแรกมันมาคือ คนที่เป็นแม่ค่ะ คือทำทุกอย่างเลยนะ คืออาจจะยิ่งเป็นแม่สมัยนี้นะคะ เช้าไปทำงานนะ เป็น working woman ข้างนอกด้วย กลับมาทำงานบ้านต่อ ทำงานดูแลลูกๆอะไรต่ออีกนะคะ คือคุณจะต้องทำอะไรทำนองนั้นเลยนะคะ เหนื่อยหน่อยหนักหน่อย แต่ว่ากุ้งว่ายังไงก็สำเร็จแน่นอนนะ เพราะว่า องค์ท่านมาให้แล้วนะ เทพแห่งความสำเร็จอยู่ที่ว่าคุณจะทำไหม คุณจะเอาไม่เอา หรือว่าคุณจะปล่อยตัวเองไปเรื่อยๆ แบบว่าวนไปวนมาเป็น infinity แบบนี้อ่ะแนะนำประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ